ทีนี้ก็จะ เติมความรู้เติมความเพียร ให้กับนักภาวนาทั้งหลาย ความเป็นจริงยักษ์ก็คืออารมณ์ ที่มีทิฏฐิมานะ ความโกรธความพยาบาทความจองเวร ความที่เห็นแก่ตัว ความที่มักมากด้วยความโกรธ เรียกว่าอัตตาตัวตนทิฏฐิมานะตัวนี้ถ้าไม่ยอมคนไม่ยอมใคร ก็ใจเป็นยักษ์ ยักษ์ในพระพุทธกาลที่คนโหดร้าย จับกินมนุษย์และสัตว์ พระองค์ก็ทรงเมตตา เมตตาไปให้โอวาท ผู้ที่ดุร้าย ไม่มีใจ เอื้อเฟื้อต่อมนุษย์และสัตว์ด้วยกัน โกรธพยาบาทเอาแต่ใจเนี่ยว่ายักษ์ ยักษ์ในปัจจุบันนี่ก็เยอะ กินทั้งโลกเลย กินทุกอย่างเพราะว่าความโกรธในเวลาขาดสติแล้วมันฆ่าคน เป็นหมื่นเป็นพันก็ได้ฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็ได้ฆ่าพี่ฆ่าน้องฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าหมูฆ่าหมาฆ่าตัวเองก็ได้ ยักษ์ตัวนี้มันน่ากลัวมันอยู่ในหัวใจเราไม่ได้อยู่ที่ไหน พระองค์ก็มีความเมตตา ถ้ายักษ์ตัวนี้ได้ฟังธรรมแล้วจะ ได้บรรลุพระโสดาบันตั้งมั่นในคุณธรรม เมื่อได้ฟังธรรมแล้วก็ละอายกับความชั่วกลัวบาป ละอายกับ ใจตัวเอง ตอนหลัง ก็ไม่กล้าบริโภคไม่กล้ากินเด็ก นี่แหละความสำนึกผิด เรียกว่าเป็นบัณฑิต ถ้าไม่สำนึกก็เป็นอันธพาลเหมือนยักษ์ ยักษ์ยังมีความสำนึก ยักษ์ในหน้าประตูเรามียักษ์นอบน้อม ยักษ์เคารพต่อธรรม เพราะว่าหลวงพ่อมาอยู่นี่ก็เหมือนกับเผชิญยักษ์เพราะว่าล้วนแต่ มุ่งร้าย ให้ร้าย มุ่งทำลายชีวิตหลวงพ่อเหมือนกันก็ได้ฟังได้แสดงธรรมพรรษาแรกก็อย่างนี้แหละพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถ้าจบพุทธประวัติแล้วก็นำมาแสดงแล้วก็นำไปปฏิบัติ ที่พระองค์ชนะอุปสรรคมา ด้วยขันติธรรม เมตตาธรรมแล้วก็ กรุณาผู้ที่หลงผิดเห็นผิดนี่แหละจิตของพระพุทธเจ้าของพวกเรา เพราะฉะนั้นเราผู้ครองเรือนก็ตามภิกษุสามเณรแม่ชี ญาติมิตร ผู้มีบุญมีกุศลที่เดินทางใกล้ไกลมาปฏิบัติธรรม ตอนนี้เรามาจับยักษ์กันดีไหม เรามาช่วยกันจับยักษ์ ถ้ายักษ์ไม่มีโลกจะเกิดสันติสุขสันติธรรม เกิดความสงบสุขไม่มีความเดือดร้อน เราจะกินจะนอนจะเดินจะนั่งจะพูดจะคุยเราก็ไม่ต้องหวาดระแวงเพราะว่าไม่มียักษ์ นี่อยู่ในศาลาเนี่ย เป็นสถานที่จับยักษ์มาลงโทษ เพราะเรามาอยู่ในศาลานี่เราสมาทานอุโบสถ จิตก็น้อมต่อธรรมยักษ์ก็เลย กลายเป็นผู้มีสำนึกผู้มีสัมมาทิฏฐิก็คือจิตพวกเรานี่แหละ จิตที่มันเพลิดเพลินสนุกสนานอยู่ในกามคุณอยู่ในวัยอยู่ในความโลภความโกรธความหลง เมื่อเรามาสมาทานอุโบสถศีลเราจะคิดดีไม่กล้าคิดร้าย ไม่กล้าส่งใจไปสบาดใครแค่นี้ยักษ์ก็ตายแล้ว เนี่ยวิธีฆ่ายักษ์ไม่ได้ยากใช้สติสมาธิปัญญา ใช้อุบายธรรมพระศาสดาพวกเราและสมาทานศีลห้าก็ดีศีลแปดก็ดีเท่านี้ยักษ์ก็ดับลงไปจากโลกแล้ว ทุกวันเนี่ยที่ฆ่ายักษ์ไม่ตายเพราะว่าไม่มีศีล จิตที่มีแต่ความโลภความโกรธความหลงมีโทสะโมหะพยาบาทเบียดเบียนจองล้างจองผลาญ ผู้ใดอ่อนแออ่อนน้อม ก็เหมือนคนไม่มีกำลังสติปัญญาจะต่อสู้กับผู้มี ความโลภความโกรธผู้มีพยาบาทผู้มีสาตาอาวุธ คอยประหัตประหารคนอื่นเข็นฆ่าคนอื่น อย่างไร้กาจอย่างไม่มีคุณธรรม ก็จะได้ ความหลงเข้าไป ผู้ที่มีสัมมาสติสัมมาสมาธิผู้มีศีล สังวรสำรวมกายวาจาใจเป็นคนอ่อนน้อมก็เป็นคนอ่อนแอสำหรับ คนอันธพาล ก็จะถูกดุถูกด่าถูกว่าถูกกล่าวถูกโทษถูกโกรธถูกเกลียดถูกชังถูกประณามต่างๆนานาเหมือนพระศาสดาเราโดนนั่นแหละ อันนี้เป็นอุบายธรรมที่เราควรนำไปปฏิบัติ องค์ ทรงใช้ขันติธรรมอดกลั้นไม่ตอบโต้และไม่ต่อสู้ด้วยวาจาอันรุนแรง ไม่ใช้โทสะโมหะโลภโกรธหลงไม่จองเวรไม่แสดงกิริยาอันหยาบ กร้านเหมือนยักษ์ที่แสดงกิริยาอันหยาบกร้านแม้ คำพูดคำจาก็หยาบพระองค์ทรงระงับจิต ระงับจิตไม่ส่งออกไปตอบโต้กิริยานั้นๆสุดท้ายยักษ์ก็มีความสำนึกสำนึกสำนึกไปเรื่อยๆจนสุดท้ายอ่อนน้อมถ่อมตนลงมาเห็นกิริยาพระพุทธเจ้าไม่ตอบโต้ไปเพื่อนิ่งสงบ ยักษ์ก็เลยเกิดความ รู้ขึ้นมาใหม่ ด่าเท่าไหร่พูดอะไรก็ไม่ตอบไม่โต้ สุดท้ายก็ยินดียินยอมที่จะ ตั้งใจฟังคำตอบจากพระศาสดาเห็นไหมโยม อันนี้ในจิตของเราก็เหมือนกันนะ ยักษ์ตัวนี้เคยอยู่ในจิตของเรามาก่อนวันนี้เรามาจับยักษ์มา เข้าอุโบสถศีลดีไหมจับยักษ์มานั่งสมาธิดีไหม จับยักษ์มาขัดเกลากิเลสเขาดีไหมจับยักษ์มาฟังธรรมดีไหมจับยักษ์ที่มันชอบโกรธชอบเกลียดชอบชังที่มัน เผลอรื่นเริงสนุกสนานอยู่ในกามคุณในวัย อันเพลิดเพลินตั้งแต่เกิดมาจนปัจจุบันยักษ์เหล่านั้นมันเพลิดเพลินอารมณ์ภายนอก ทำให้เรามีความทุกข์ มีความกังวลชีวิตไม่เป็นสุขก็เพราะยักษ์มันพาไป เพลิดเพลินการเล่นการกินการพูดการเที่ยวสนุกสนาน ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย กลายเป็นคนไม่มีที่พึ่งพาอาศัยเหมือนยักษ์นี่ ถ้าพระศาสดาไม่ไปโปรดก็จะกินคนทั้งโลกกำลัง ในหมู่บ้านนักโทษในคุมขังก็ไม่เหลือนะ ในบ้านในเมืองก็หมด เห็นไหมพระเจ้าพระสงฆ์ก็เหมือนกันมาบวชแล้วก็จับยักษ์ มาฆ่ามันซะฆ่าอุปกิเลสบวชแล้วเพื่อจะได้อยู่ในพรหมจรรย์อันเป็นสุข อยู่ในพรหมจรรย์อันสงบ มีจิตไม่ใคร่ครวญต่อตัณหาราคะทะยานอยากเหมือนมนุษย์ ที่เขาครองโลกครองเรือนเราก็ออกมาจากตรงนั้นแล้วล่ะ เมื่อออกตรงนั้นไปแล้วเราก็อย่าหวนไปอีกเราก็จะจับยักษ์มาฆ่าให้มันตาย แต่ถ้าคิดจะสึกขาลาเพศไปออกพรรษาแล้วก็ระวังยักษ์มันจะจับไปกินเด้อ ยักษ์มีฤทธิ์เยอะนะยักษ์ มันอยู่ทุกหนทุกแห่งออกจากวัดไปก็เจอยักษ์นะตาหูจมูกลิ้นกายและใจ โผฏฐัพพะธรรมารมณ์เหล่านี้แหละคือยักษ์ที่คอยจับกินเราอยู่หน้าประตูวัดนี่แหละ ถ้าหันหน้าขึ้นวัดก็ยักษ์ก็ไม่กล้าขึ้นมานะยักษ์มันกลัวบาป แต่ถ้าออกจากวัดไปแล้วยักษ์ไม่กลัวบาปนะ พอถอดผ้าเหลืองแล้วเนี่ยเป็นยักษ์โอ้ยน่ากลัวนะ บางคนบวช30 ปี 40 ปีออกไปเมาเหมือนหมาเลย นอนกลิ้งตามถนนเป็นนักเลงหัวไม้ ดุด่าทอพ่อแม่ สารพัดสารเพ ก็ถือว่าเป็นยักษ์ โดยกำเนิดขณะมาบวชขัดเกลากิเลสออกไปแล้วหนาก็โยมที่ไม่ได้เข้าวัดก็มีนี่ร้ายกาจมากในยักษ์ ถ้าอยู่ในพระสงฆ์องค์เจ้ายักษ์ก็ยังไม่เจริญเติบโตนะบางครั้งมาสำนึกละอายใจอยู่ แต่ถ้าเราไม่สำรวมอินทรีย์นิวรณ์ จิต ให้เป็นกุศลแล้วก็ยิ่งกว่ายักษ์ตัวที่เราฟังมาอีก เพราะพระบางรูปบวชมาก็ขาดสติวิ่งหาแต่ลาภวิ่งหาแต่ยศตำแหน่งหน้าที่ต่างๆ กลายเป็นคนโลภคนหลงตายไปก็ เยอะคำว่าตายก็สึกออกไปนั่นแหละมันตายจากพระก็ไปเป็นยักษ์เหมือนเดิม พ้นจากยักษ์ก็มาเป็นพระวิ่งเข้าวิ่งออกก็เหมือนพระพุทธเจ้าเมตตายักษ์บอกให้ออกก็ออก ให้นั่งก็นั่งให้ลุกก็ลุกนี่วิธีปราบยักษ์ ฝึกจิตให้อ่อนโยนผ่อนปลนไปตามสภาวะ มีสติระลึกรู้อยู่ว่าขณะนี้จิตมันทะเยอทะยานอยากอะไรน้อมมาพิจารณาจิตของเรา พิจารณาว่าผิดหรือถูกดีหรือชั่ว ทำตัวยังไงจะเหมาะสมอยู่ในเพศบรรพชิต ถ้าติดอยู่ในธรรมแล้วเรารับรองได้ยักษ์ตายหมด แต่ถ้าจิตไปติดอยู่ในความโลภความโกรธความหลงก็เหมือนยักษ์นั่นแหละมีทิฏฐิมานะความเป็นผิด ก็นึกว่าในโลกนี้ไม่มีใครใหญ่เท่าเรา พระพุทธเจ้าก็ตัวนิดเดียวจะมาเก่งกว่าเราได้ยังไงเราฆ่าคนกินคนมาเยอะเพราะฉะนั้น ความโลภความโกรธคนหลงความหลงนั้นมันฆ่าคนไม่รู้กี่กับกี่กันมาแล้ว ฆ่าคนมาก่อนพระพุทธเจ้าจะมาประสูติมาตรัสรู้ซะอีกในยักษ์พวกนี้ ยักษ์ก็คือภพคือชาติ ชราพยาธิมรณะที่มาเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละวัฏฏะสงสารที่เราต้องเผชิญทุกข์ตั้งแต่เกิด ตั้งแต่หลุดจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยก็เรียกร้องหาแต่ลาภยศสรรเสริญ หาการประดับประดาแต่งตนแต่งตัวแต่งให้มันถูกใจกิเลสแต่งเท่าไหร่ก็ไม่พอใจ เพราะมันโตขึ้นมาก็เปลี่ยนไปเรื่อยเครื่องประดับประดาก็เปลี่ยนไปเรื่อย พอโตเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เปลี่ยนจากกางเกงสั้นมาเป็นกางเกงยาวกางเกงเสื้อแขนสั้นเป็นเสื้อแขนยาว จากทรงผมหนึ่งก็เป็นทรงผมหนึ่งเสื้อผ้าไปใส่แบบหนึ่งก็ใส่แบบหนึ่งไม่พอประดับประดาด้วยเครื่อง ประดับแต่งกายเครื่อง วิ่งเครื่องเล่นเครื่องร่อนต่างๆสารพัด การแต่งตัวยั่วยวนเพศตรงข้ามก็แต่งเข้าไปนะยักษ์ตนนี้มันมีแต่ความโลภ มีแต่ความหลงความกำเนิด เกิดเป็นทุกข์เนี่ยเลยไม่รู้จักคำว่าทุกข์เกิดจากไหน เหมือนยักษ์ความหลงมันไม่รู้จักทุกข์แม้พระพุทธเจ้ามันยังไม่กลัวแล้วมันยังเพราะความหลง เพราะฉะนั้นเรามาขัดเกลากิเลสมาฆ่ายักษ์มา จับยักษ์มาอาบน้ำ อาบน้ำในพระธรรมวินัยอาบแล้วสะอาดทั้งภายนอกภายใน ถ้ายักษ์ไปอาบแม่น้ำคงคากระโจนแล้วแม่น้ำโขงสักร้อยครั้งพันครั้งมันก็ไม่สะอาด มันสะอาดแต่ผิวพรรณแต่ใจมันไม่ได้อาบด้วย มันก็เพลินสนุกสนานเห็นไหม คนเก่งๆเขาว่ายน้ำไปหลายๆกิโลได้เหรียญทองเล่นเรือใบกลางทะเลชนะ วิ่งร้อยเวทชนะแต่ว่าวิบากกรรมเขาไม่หมด ยิ่งขึ้นไปยกได้เหรียญทองคล้องคอก็ยังมีทุกข์สุดท้ายก็ยังเจ็บยังปวดยังเมื่อย เห็นไหมขันธมารสัญญามารจิต มันฝักใฝ่แต่ความสุขแต่ว่ามันหาผิดทาง เพราะเรายังมีขันธ์ห้าที่เป็นของของเราอยู่ ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเป็นของของเรานี่ยักษ์ทั้งนั้น ยักษ์ห้อยกำเนิดเกิดก่อความทุกข์คือขันธ์ห้าก็เป็นตัวทุกข์พระเจ้าว่า นี่พระเจ้าตรัสอย่างนั้นนี่คือยักษ์ที่เข่นฆ่ามนุษย์ไม่รู้กี่กับกี่กัน ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนี่มันก็ล่อมันก็ลวงพวกเราหลงไหลกับรูป ตัวตนว่าเป็นของเราของเรานี่ยักษ์ทั้งนั้นมันยักษ์พวกนี้มันฆ่าคนโดยที่คนไม่รู้จักว่านี่แหละ เราจะขย้ำเธอทุกเวลาเราจะหักคอเธอ ตัดแขนตัดขาเธอทุกเวลาแม้แต่จะหลับจะนอนจะตื่นจะยืนจะนั่ง เราจะทำลายเธอทุกข ตลอดเวลาเห็นไหมบางคนยืนอยู่ล้มลงตายคนนั่งอยู่ก็หลับตาตายบางคนเดินอยู่ก็ตายแข็งตายก็มีเห็นไหมยักษ์มันจะไปกินทุกเวลา ยักษ์เหล่านี้มันน่ากลัวมากชาติชราพยาธิมรณะ ที่ทุกคนไม่อยากเป็นแต่มันก็เป็นเพราะว่าถึงเวลามันไป จับเราไปกิน เราไม่รู้ตัวว่าจะตายวันไหนนี่ชาติชรา พยาธิมรณะเปรียบเสมือนภพชาติเรานี่แหละถ้าน้อมมาปฏิบัติด้าน สติสมาธิปัญญาเราจะเห็นว่าเป็นธรรมเกื้อกูลจิตสำหรับเป็นบัณฑิตผู้ขวนขวายหาทางหลุดพ้น แต่ถ้าเราทนงตนไม่รู้จักธรรมะเราก็บอกโอ๊ยเกิดชาตินี้ฉันสบาย เกิดชาติหน้าฉันจะสบายกว่านี้ ก็ดูสิปัจจุบันเราสบายแล้วแค่ไหน แล้วเกิดชาติหน้าจะสบายกว่านี้เป็นยังไงเป็นไปได้หรือพระองค์ทรงบอกว่าเกิดเป็นทุกข์ แก่เป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์มันจะสุขตรงไหนเนี่ย เรามาฆ่ายักษ์ให้มันหมดภพหมดชาติไปดีกว่าเราจะได้ไม่ไปเกิดเป็นทุกข์อีก ยักษ์มันจะไม่ได้ไม่ตรงเต็มบ้านเต็มเมืองไม่ต้องมาอยู่บน โลกบนถนนบนเขาไม่ต้องวิ่งสารวนแต่เช้าจนเย็น ถ้าไม่มียักษ์โลกนี้จะว่างเปล่าจากผู้คนทั้งหลายว่างเปล่าจากตัวตนว่างเปล่าจากคนจากสัตว์ ว่างเปล่าจาก รูปจากนามต่างๆที่มันเกิดขึ้นในรูปสันฐานต่างๆเราก็ยินดีพอใจเหมือนกับสัตว์ที่มันเกิดมามันก็ทุกข์ แต่มันพูดภาษาสัตว์เราก็พูดภาษามนุษย์ แต่ถ้าเราอยู่ใกล้กันสัตว์กับมนุษย์ก็คุยกันรู้เรื่องเห็นไหมกายกับใจก็พึ่งพาอาศัยกันถ้าเราคุยกับมันรู้เรื่อง เราก็จะรู้วันดับวันเกิดเกิดวันตายได้เหมือนพระพุทธเจ้าแหละถ้าเราปฏิบัติดีๆลงไป เราจะชนะยักษ์ตนนั้น ไม่ว่ากลางวันกลางคืนยักษ์มันจะกลัวเรานะถ้าผู้มีสติมีสมาธิดีแล้วยักษ์มันจะกลัว แต่ถ้าเราขาดสติเผลอสติลุ่มหลงในการกินการละเล่นสนุกสนานเพลิดเพลินในวัย ยักษ์มันไม่กลัวนะ ไม่ว่าเราจะหลับจะนอนจะตื่นจะยืนจะเดินจะนั่งยักษ์มันก็ไม่กลัวแต่ถ้าเรามีสติระลึกรู้ตัวขณะที่เรายืนเดินนอนนั่งดื่มทำพูดคิดไม่ปล่อยจิตไปลุ่มหลงในสภาวะ จิตที่มันเกิดขึ้นกับความรักความโกรธโลภหลงทำให้จิตของเราฟุ้งซ่าน สิ่งเหล่านั้นมันไม่เกิดขึ้นกับผู้รู้ ถ้าเราเป็นผู้รู้รู้อะไรรู้ตามความเป็นจริงสิ่งเหล่านี้ไม่ มากระทบกระทั่งจิตพวกเราเลย นอกจากเราไม่มีสติไม่มีสมาธิขาดสัมปชัญญะไม่รู้ตัว จิตมันก็เลยเพลิดเพลินในกามคุณทั้งหลายมันก็เลยบีบคั้นจิตใจ ทำให้เราเดินห่วงหาอะไรอาวรณ์โศกเศร้า สิ่งที่สิ้นไปเสียไปสูญไปก็ อะไรอาวรณ์กับสิ่งนั้นๆแม้แต่เล็บมือเล็บเท้าฟันขน หนังฟันเล็บต่างๆมันหักมันงอนิดเดียวก็น้ำตาไหลเสียดายเล็บกู ผมกูงอกเส้นเดียวกูต้องวิ่งหาที่มาปรับทุกข์กับมันก็คือยาย้อม แต่งสีสันให้มันเพลิดเพลินอยู่กับอารมณ์สักหน่อยนี่กามคุณทั้งหลายในความหลงในรูป ในความหลงในอารมณ์เหล่านี้แหละคือยักษ์ทั้งหมดเลยนี่ถ้านักปฏิบัติเจ้ามาพิจารณากันแบบนี้นะ ที่เราฟังเมื่อกี้มันเป็นเพียงอารมณ์ของคนมีทิฏฐิมานะเป็นคน มักโกรธเป็นคน มีอัตตาตัวตนเป็นคนมุ่งมั่นในสิ่งที่ ลุ่มหลงในความคิดของตนเองไม่ฟังความคิดคนอื่นเลยเหมือนยักษ์ ที่มันจะฆ่าใครมันก็ไม่กลัวบาปไม่ยำเกรง ไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีนั่นเป็นอย่างนั้น โลกเรามนุษย์โลกเรามันร้อนก็ร้อนเพราะราคะโทสะโมหะนี่ไฟกิเลสสามกองมันก็ยักษ์ตัวใหญ่ เข่นฆ่ากันได้ทุกวันทุกวันเราจะเห็นโลกมันร้อนเพราะอะไร เพราะความหลงเหล่านี้แหละนี่ยักษ์มันจับกินคนทั้งบ้านทั้งเมือง กินหมดทั่วประเทศ ไม่ว่าประเทศไหนมันกินหมด ละอุขึ้นมาดูสิ ศาสตราอาวุธสมัยใหม่เข่นฆ่ากัน กดรีโมท ออนไลน์สั่งการด้วยการกดปุ่มนี่ยักษ์สมัยใหม่ยักษ์ เทคโนโลยีนี่ยิ่งน่ากลัว นะเขี้ยวเล็บมันยาว เขี้ยวเล็บมันยาวถึงนู่นถึงต่างประเทศสุดขั้วโลกถึงดาวอังคารแล้วตอนนี้ถึงพระจันทร์ถึงดาวเคราะห์ต่างๆยักษ์มันไปกันหมดแล้ว ยักษ์มันไปกินกันหมดแล้วอีกหน่อยก็เกิดสงครามโลก วิทยาศาสตร์ ยักษ์รุ่นใหม่มีนิวเคลียร์ มีสารพิษ สูดดมเข้าไปก็ทำให้ตับไตไส้พุงนี่พัง หายใจเข้าไปทำให้ปอด หายไปหมด สัมผัส อากาศร้อนเย็นหนาวร่างกายก็เปื่อยก็เน่า อันนี้แหละยักษ์มันน่ากลัวมาก ยักษ์ที่อยู่ในปัจจุบันนี้ อยู่ในหัวใจผู้ประทุษร้ายซึ่งกายวาจาใจ ทำให้ยักษ์เหล่านั้นมีฤทธิ์มากเพราะความโลภความหลง มนุษย์ทั้งหลายเกิดมาเลยเป็นทาสของอารมณ์เหล่านั้น พระศาสดาของพวกเราทั้งหลาย ทรงอุบัติขึ้นในโลกนี้ก็เพื่อจะมาปราบยักษ์โดยตรง ไม่ได้มาทำอะไรให้คนเดือดร้อนเลยมาทำให้โลกร้อนเป็นโลกเย็น อันนี้แหละเราทั้งหลายได้โอกาสมาฟังธรรมวันนี้ก็นำไปประพฤติปฏิบัติขจัดยักษ์ออกไปจากหัวใจเรา ให้เป็นคนอยู่ที่ใดก็สุขยืนนอนนั่ง เดินตื่นเป็นสุขนั่งเป็นสุขนอนเป็นสุข เพราะว่ายักษ์มันหมดฤทธิ์ ถ้าจิตละอกุศลได้แล้ว นี่แหละเราจะพบความสุขที่แท้จริงยักษ์ก็จะ สมาทานศีลห้าอุโบสถศีลสุดท้ายเขาก็จะได้ดวงตาเห็นธรรม ถ้าเราหมดกรรมก็หมดตรงจิตเรานี่แหละ ไม่ได้หมดที่นู่นเลยที่นรกสวรรค์หรือดาวอังคารพระจันทร์พระอาทิตย์ หรือประเทศนู้นประเทศนี้อาวุธโน้นหรอก มันหมดที่ใจเราเนี่ยประหาร มันออกจากใจเรานี่ ประหารตรงนี้ได้เมื่อไหร่ใจเราก็พ้นจากชาติยักษ์ทันที ขออนุโมทนาบุญให้ท่านทั้งหลายผู้มาปฏิบัติธรรมในวันแม่ 12 สิงหา วันพระราชินี เสด็จย่าของเราอายุมากแล้วก็ขออนุโมทนาบุญถวายพระองค์ให้ทรงอายุไข มีพระหฤทัยเบิกบานมีอายุยืนนานเป็นหมื่นเป็นร้อยเป็นพันปี ขอเจริญพรบุญกุศลใดที่ได้สะสมมาแล้วขอให้ ดวงจิตดวงใจของพระองค์ทรงสว่างไสวเกษมสำราญอายุนานเทิน ขอเจริญพรสา ธุ